แชมป์ KRK แฉยูทูบเบอร์ชื่อดังล่อลวงเด็กอายุ 17
ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะโดนคดีอะไรไหมแต่การที่มีสื่อ
บอกเลย
ลามกในครอบครอง ก็น่าจะผมก็ไม่รู้อ่ะ
สวัสดีครับผมชาปปี้นะครับและนี่คือ Social What นะครับผมตอนนี้นะครับเป็นอะไรที่เดือดมากๆนะครับในวงการยูทูบเบอร์นะครับล่อลวงเด็กอายุไม่ถึง 18 นะครับก็คือเรื่องราวนี้นะครับ Facebook นะครับของแชมป์ KRK นั่นเองนะครับโดยเขานะครับได้มาโพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับยูทูบเบอร์นะครับสาย Minecraft สายที่แชมป์ KRK ทำอยู่นั่นเองเขาก็ได้ออกมาบอกมาแฉนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลคนนี้นะครับหรืออาจจะเป็นกลุ่มก้อนกลุ่มแก๊งเลยก็ว่าได้นะว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับและบอกเลยว่าตอนนี้เป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างนะครับเดือดและรุนแรงนะครับในโลกยูทูบเบอร์สาย cast เกมนะครับโดยเขานะครับได้โพสต์ว่าผมจะเล่าอะไรให้ฟังนะยูทูบเบอร์กลุ่มนี้ผมรู้จักพวกมันเป็นอย่างดีเลยแหละอยู่ในวงการมานานมากๆและเชื่อด้วยว่ายูทูบเบอร์สาย Minecraft ก็น่าจะเคยรู้จักเช่นกันขอสมมุติชื่อนะครับคนชื่อบอยเนี่ยเขาชอบตั้งตัวเองเป็นศาลเตี้ยคอยจับพวกยูทูบเบอร์ที่มีปัญหามาเคลียร์ดราม่าแล้วจบด้วยการประจานคนที่ผิดและมีอยู่ครั้งหนึ่งรุ่นน้องผมไปมีปัญหากับเด็กในแก๊งนั้นซึ่งก็ทำ Minecraft เหมือนกันสมมุติว่าชื่อน้องกรีนน้องกรีนเนี่ยหาว่าน้องผมไปก๊อปคอนเทนต์เขาผมเคยทำคลิปล้อเลียนเขาด้วยนะประเด็นนี้ชื่อคลิปว่าเมื่อต้นฉบับปะทะไอ้ขี้ก๊อป จากนั้นผมก็ออกมาปกป้องน้องผมโดยการตอบโต้มีปากเสียงกันจนเป็นเรื่องและแล้วเขาก็แกล้งตายเหมือนอย่างในคลิปเลยครับให้เพื่อนส่งรูปมาให้ผมว่าบอยตายแล้วผมก็เชื่อแล้วก็ไม่ได้ติดใจเอาความไรอีก จนกระทั่งมันเกิดใหม่เปลี่ยนชื่อช่องเป็นวงกลมผมก็ตกใจว่ามันตายแล้วไม่ใช่เหรอแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรกับเรื่องมันนานมาแล้วแต่เมื่อปีที่แล้วมีทนายและน้องผู้เสียหายติดต่อผมมาว่ารู้จักกับมันไหมก็บอกว่ารู้จักมีรูปมีแชทครบเลยที่เคยคุยจากนั้นรู้เรื่องว่าล่อลวงน้องเขาไปด้วยการใช้รูปคนหล่อๆหุ่นดีๆหน้าตาดีแชทไปกับน้องแล้วน้องก็เชื่อเพราะอย่าลืมนะครับว่าน้องป่วยและมีอาการทางสมองและน้องก็เพิ่งมาเห็นหน้าจริงๆของยูทูบเบอร์รายนี้มันไม่ตรงกับคนที่น้องคุยด้วยเลยถอยออกมาแต่น้องเขารู้นะครับว่ามันเป็นเจ้าของช่องอะไรแต่มันไม่เปิดเผยตัวตนทุกคนเลยอาจจะไม่เคยเห็นแต่ดูเหมือนว่าปัจจุบันจะเปิดหน้าแล้วด้วยซึ่งผมก็บอกไม่ได้เต็มปากว่าช่องอะไรเพราะมันจะมีผลต่อคดีจริงๆอยากเปิดมากกว่านี้แต่ให้เห็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายดีกว่าผมรู้นะว่าบนโลกนี้ไม่มีใครดีใครเลว 100% แต่เราไม่ควรทำแบบนี้กับใครทั้งนั้นอย่าหาขอดูจุดจุดจุดเด็กระวังคุกนะถึงฝ่ายหญิงจะสมยอมก็ตามและยิ่งทำกับคนที่มีปัญหาทางสมองแล้วอีกยิ่งแล้วใหญ่ บอกเลยว่าเรื่องราวนี้นะครับเดือดมากๆนะครับในโลก Facebook นะครับแชมป์ก็ได้เอาคลิปจำลองนะครับตามที่เราได้บอกไปนะครับถ้าใครยังไม่ดูไปดูได้นะครับในช่องของ KRK นะครับซึ่งช่องของ KRK Channel นะครับมีผู้ติดตาม 5.48 ล้านคนนะครับโอเคเราจะโทรไปสัมภาษณ์ KRK นะครับว่าเรื่องราวนี้เป็นยังไงมายังไงและ เหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปติดตามเลยแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเมื่อมีเรื่องราวอะไรแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดนะอุ้ยขอโทษที่แบบต้องเสยผมบ่อยนะครับเพราะว่าไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้อะไรเลยไปเราจะโทรไป โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับแชมป์ KRK นะครับสวัสดีครับแชมป์
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่ได้เห็นเรื่องราวที่เราได้โพสต์ใน Facebook แล้วบอกเลยว่าเอาจริงนะพี่อ่านแล้วพี่ไปดูคลิปที่แชมป์ทำด้วย โคตรหดหู่ หดหู่มากงั้น
จริง จริง
แชมป์เล่าเลยดีกว่าว่าเรื่องราวเป็นยังไงมายังไง
เอาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ
โอเคครับผม
คือ เรื่องเนี้ยมันเกิดเมื่อ ปี ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
ครับผม
2020ครับ มันเป็นเรื่องที่ มันแดงมานานแล้วครับแต่ว่า สื่อไม่ให้ความสนใจมากเท่าไหร่ นะครับ
โอเค
ทางทนายอ่ะของน้องผู้หญิงที่เสียหายเขาติดต่อผมมาเมื่อปีที่แล้วเลยนะครับ
ครับ
ติดต่อผมมาให้ผมอ่ะรวบรวมหลักฐานเพราะเขามาถามผมก่อนว่าผมอ่ะรู้จักนายคนนี้ไหมคนที่เป็นยูทูบเบอร์ครับ
ครับผม
แล้วเขาส่งรูปมาส่งหลักฐานมาซึ่งผมรู้จักเขาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วด้วย มันก็เลยผมก็เลยไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้นะครับเป็นพยาน
อ๋อเป็นพยาน ก็คือ
ใช่ใช่ครับเป็นพยาน
พูดง่ายๆว่าก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องข้อพิพาทกัน
ถูกถูกครับใช่
ก็คือมีเรื่อง
ผมเคยมีปัญหากับเจ้าเนี่ยมาก่อน
โอเค เข้าใจ
ซึ่งผมตั้งเป็นนามสมมุติแล้วกันว่าชื่อบอย
โอเค
นะครับ
ครับผม
ผมเคยมีปัญหากับคนชื่อบอยมาก่อน
ครับผม
ซึ่ง ผมขอเท้าความก่อนเขาเนี่ย เมื่อก่อนนะครับในวงการเกมของผมเนี่ยคือ Minecraft เนาะเขาจะตั้งตัวเองเนี่ยเป็นศาลเตี้ยครับเวลาใครแบบทะเลาะกันมาเขาก็จะจับคนนู้นคนนี้มาแล้วก็ให้มาคุยกัน
ครับ
แล้วสุดท้ายใครที่เป็นคนที่ผิดเขาก็จะประจานคนที่ผิด
ทำในเกมหรือว่าทำในชีวิตจริง
ชีวิตจริงครับชีวิตจริงครับ
อ๋อไม่ใช่เป็นตัวละครแบบ
ไม่ใช่ตัวละครไม่ใช่ตัวละคร
สารเตี้ย ไม่ใช่แบบไม่ใช่ตัวละครอะไรกันไปครับ
เป็นศาลเตี้ยที่
ในชีวิตจริงเลย
ใช่ใช่คือเขาเป็นศาลเตี้ยซึ่งเด็กเขาอ่ะเคยมีปัญหากับ
ครับผม
เด็กผม แต่ทีเนี้ยน้องผมอ่ะโดนเด็กฝั่งนู้นอ่ะต่อว่าเรื่องของการก๊อปคอนเทนต์
ครับผม ครับ
ผมก็เลยไปตอบโต้ต่อว่าให้ว่าน้องผมไม่ได้ทำอย่างที่น้องคุณพูดนะ
ครับผม
ก็มีปากเสียงกันครับสุดท้าย คืออันนี้ผมขอโทษนะครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำตามเนาะซึ่งตอนนั้นผมก็เด็กผมอายุ17
อ่า
18 เอง
โอเคโอเคโอเค
ผมได้ทำการท้าเขาต่อยในงานเกมด้วยครับ
ต่อยกันจริง
ใช่ผมท้าเขาต่อยในงานเกมอันนี้ผมขอโทษจริงๆนะผมถ้าตอนนี้ผม
ๆครับผม มันเป็นเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้วโอเคมันเป็นเรื่องอดีต
ถ้าเป็นตอนนี้ผมไม่ทำนะฮะ
โอเค
ใช่แต่ตอน
ครับผม
สมัยนู้นผมค่อนข้างที่จะ
อ่า
คิดไม่ค่อยได้
โอเคโอเค
ทีนี้ หลังจากนั้นเขาก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อฟองเบียร์ผมก็รู้จักฟองเบียร์เหมือนกัน
อ่า
เพราะว่าฟองเบียร์เขาก็ทำคลิปแนวสัมภาษณ์ยูทูบเบอร์ Minecraft อะครับพอเข้าใจไหมครับเป็นคอนเทนต์
ครับผม โอเค
ส่วนคนชื่อบอยเนี่ยเขาก็เป็นแบบเหมือนสารเตี้ยเขาอยู่ด้วยกัน
โอเค
ทีเนี้ยคนชื่อฟองเบียร์เนี่ยเขาก็เหมือนกับส่งหลักฐานมาว่าบอยคนละยำตายแล้ว
อ่า เหมือนตายจริงๆในโลกจริงๆ
มา ใช่เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมส่งแต่ว่าห้ามเปิดนะครับเพราะว่ามันเป็น
อ่า โอเค
ทางคดีครับ
รูปคดี ได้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 
ใช่ใช่ใช่
แกล้งตาย
แกล้งตายเพราะว่าผมไปท้าต่อย
เออโอเค เออ โอเคโอเค
ซึ่งบอกว่าตายแล้วผมก็ไม่ได้อะไรผ่านมา
อ่า
3-4 ปีผมก็ได้มารู้ว่าอ๋อ ไม่ได้ตายนี่หว่า แม่ง มาเปิดช่อง
เออ
ที่ เกี่ยวกับการประจานคน
เกี่ยวกับอะไร อ่าเหมือนช่องแฉ อ๋อโอเค
ช่องแฉช่องหนึ่ง
ช่องแฉช่องหนึ่งโอเคเออเหมือนพี่เคยเห็นด้วยแหละโอเค
ซึ่งผมมองว่าไอ้นี่มันกระล่อนมันปิ้นป้อนอย่างว่ามันโกหกว่าตัวเองตายแล้ว
คุณ เออ
สุดท้ายมาแฉแล้วมา คือพี่พอเข้าใจไหมอ่ะวงการนี้ มันค่อนข้างที่จะ ดำอะครับถ้าเกิดวงการที่จะเอาข้อมูลของคนนู้นคนนี้มาแฉโดยที่ตัวเองไม่ได้เปิดตัวตนแต่ผมก็ไม่ได้ว่านะแต่เนี้ยคือเขาทำให้คนอื่นเดือดร้อนไงพี่
อ่า อ่า อ่าโอเค โอเค
ใช่มันไม่มีข้อมูลอย่างเช่นกรณีที่แบบว่าพูดถึงพี่คิวเอคอร์สอะไรเงี้ย
โอเค อ่า
ผมพูดแค่นี้ก็น่าจะรู้นะครับ
โอเคครับ
แต่ผมคงไม่พูดชื่อ
โอเค
ก็คืออารมณ์แบบเขามีปัญหาสุดท้ายเขาก็ต้องไปขอโทษพี่คิวแต่พี่คิวเขาก็ใจดีนะครับที่แบบว่าไม่ได้เอาเรื่องเอาความอะไรต่อ
โอเค โอเค
ใช่แต่ทีเนี้ยหลังจากนั้นผมก็ได้มารู้อีกทีนึงเมื่อปีที่แล้วครับ มีทนายครับติดต่อผมมา
อ่า โอเค อ่า
บอกว่าอันนี้ใช่คุณ KRK ไหมครับผมก็บอกใช่ครับรู้จักช่องนี้ไหมตึ๊ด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 ผมก็รู้อยู่แล้วแหละเพราะผมเห็นมันผ่าน
อืม โอเค
บอกรู้จักครับเขาก็เล่าให้ฟัง
อ่า
ว่านามสมมตินายบอยเนี่ยเขาได้ทำการทักไปหา
อืม
เด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาแบบเป็นคนที่ชอบวาดรูปลงกลุ่มอะครับ
อืม อ่า
ทักไปเพื่อจีบแล้วทีเนี้ยเหมือนกับผู้หญิงคนเนี้ย เป็นแฟนเก่าของเพื่อน
อืม
ที่นามสมมุติชื่อว่าฟองเบียร์
โอเค
หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยกันแต่ว่านายบอยเนี่ยเขาไม่ได้เปิดตัวตนนะครับ
อืม อืม
ไม่ได้เปิดตัวตนในที่นี้หมายถึงว่า เปิดตัวตนแหละว่าเป็น ช่องดัง
อ่าแต่ใช้รูปหลอกใช้รูปโกหก
เปิดแหละ แต่ใช้รูปแบบ ไม่ได้เปิดเห็นไม่ได้เห็นหน้านะฮะเวลาส่งให้น้องผู้หญิงอ่ะเป็นการแบบโชว์ซิกแพคอะครับ
ร อ่า อ่า อ่าอวดอวดอวด
เห็น body เห็น body เห็น body
โอเค อ่า
เห็น body ซึ่งน้องเขาก็
ครับผม
ไม่ค่อยสมองเขาไม่ค่อยเต็มร้อยอะครับ
ก็คือเขาเป็นโรคพัฒนาการช้ากว่าปกตินะครับผมอ่าอืม
คือเขา ใช่ครับใช่ ถูกแล้วเขาก็มีโรคอีกโรคหนึ่งซึ่งผมลืมชื่อละมันมีอยู่ในคลิปไหมครับผม
อ่า อ่าใช่
ที่เขาไปเจอ
เรื่องที่
เรื่องราวในชีวิตเขาอ่ะ
เรื่องราวที่กระทบจิตใจมากๆ
ถูกครับถูกครับ
นะพี่ดูหมดแล้วพี่ดูหมดแล้วโอเค
แล้วทีเนี้ยในเมื่อ
อืม
น้องเขามีปัญหาเรื่องของการคิดวิเคราะห์แยกแยะครับ
อืม
เวลาเจอเรื่องพวกนี้เขาไม่มีภูมิต้านทานหรือว่า
อืม
แบบเขาไม่มีการยั้งคิดว่าแบบ
อ่า
สิ่งที่ทำอ่ะมันถูกหรือผิด
โอเคโอเค
พี่พอเข้าใจหมอนั่นก็พูดหว่านล้อมเดี๋ยวซื้อกล้องให้
หลอก อ่า
เดี๋ยว ซื้อชุดคอสเพลย์ให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ด้วยการ
เป็นการเอาเงินมาล่อ
ด้วยการแลกกับ
มี
แลกรูป
การให้ส่งรูปอาทิตย์ละครั้งและอีกอย่างหนึ่งอะครับpower
ส่งรูป
ของการที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยซึ่ง
อ่า
น้องเขาอาจจะแบบ อยากจะได้สิ่งที่เขาไม่เคยได้อะครับ
อืมก็คือส่งรูปโป๊ส่งที่แบบ
ทีเนี้ย
body ของน้องเด็กผู้หญิงคนเนี้ยไปให้หลอกให้ส่งรูปส่งคลิปอะไรประมาณนี้
และยูทูบเบอร์คนนั้นเนี่ยเขาก็มีกลุ่มรายลับด้วยฮะกลุ่มรายลับนี่ก็เป็นไม่ใช่กลุ่มที่ดีอ่ะ
อืม อ่า ก็แบบแชร์กันนั่นแหละแชร์เอารูปได้รูปแล้วก็ไปแชร์ไปอวดกัน
ถูกถูกถูกครับถูกซึ่งผมมีหลักฐานด้วยนะ
อ่า เพราะว่ารู้ว่า โอเค
ผ
เอาเก็บไว้ใช้ในคดีโอเค
มมีหลักฐาน ใช่ใช่
โอเคและนอกเหนือจากนั้นนอกจากรูปแล้วมีอะไรต่อนะที่พูดเมื่อกี้มีสิ
ก็มีการชักชวนครับเขาชวนให้น้องผู้หญิงคนนี้
อ่า
ไปงานเกมแล้วก็ในระหว่างที่จบงานอะไรกันเสร็จเนี่ย
อ่า
หลังงานอ่ะให้มาเหมือนไอ้คนเนี้ยเขาบอกว่าเดี๋ยวจองโรงแรมนะอะไรเงี้ยพี่
อืม อ่าอ่า
จองโรงแรมหลังจากที่จบงานแล้วก็
อืม
ขอมีเซ็กด้วยแต่เป็นเขาถามก่อนว่า เซ็กหมู่ได้ไหม
โอเค
น้องเขาก็แบบไม่โอเคเลยฮะ
อ่า
แล้วก็น้องเขาก็ยังไม่รู้นะครับหน้าตาจริงเป็นไงแล้วก็หนึ่งในนั้นเป็นแฟนเก่าของน้องเขาด้วย
อ่า โอเค
ที่เด็ดเลยผมพูดแล้วมีกลิ่นแน่นอนคือการฉี่ใส่ร่างกาย
ก็คือพูดง่ายๆก็ล่อลวงไปแล้วก็พูดว่า
ทำอนาจาร
ทำอนาจารหนักมาก
แล้วก็กะจะถ่ายคลิปเพื่อเอาไปเปิดแอคล็อกด้วยความโชคดีของน้องก็คือน้องติดโควิดเป็นการโชคดีในโชคร้ายเอางี้ดีกว่า
อ่ะโอเค
น้องเขาติดโควิดก็เลยไม่ได้ไปครับ
ครับ อ๋อ น้องเขาติดโควิดไม่ได้ไปก็คือน้องเขาไม่โดนก็แต่ก็มีการคุยกัน
ใช่ มีการชักชวนครับแค่ชักชวนก็ผิดแล้วครับมีหลักฐานอะไรหมดไอ้คนเนี้ยยูทูบเบอร์คนเนี้ยคนที่มีนามสมมติว่าบอยเนี่ยเขาก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยนะฮะ
อ๋อถ้า โอเค อ่า อ่า อ่า
แล้วทีเนี้ยพออ๋อน้องเขาอ่ะห่างจากไอ้คนที่เป็นยูทูบเบอร์คนเนี้ยได้เพราะว่าเขารู้ด้วยว่ามีแฟนมีอะไรแบบเหมือนโดนหลอกแล้วอะครับ
อ๋อรู้ตัวว่าโดนหลอกแล้ว โอเคแล้วรู้ตัวว่าไม่ใช่ด้วยใช่ไหมไม่ใช่ตามรูปที่ส่งมา
ใช่ก็เลยไปปรึกษาทนาย รู้ที่หลังครับว่าไม่ใช่ตามรูปที่ส่งมาเพราะว่า
อ่า
เหมือนกับจะมียูทูบเบอร์อยู่ช่องหนึ่งครับเป็นรุ่นพี่ผมเขาออกมาแฉก่อนเลยเขาออกมาแฉตั้งแต่ปีที่แล้วครับแต่ว่ากระแสตีกลับนะครับเหมือนกับไม่เชื่อฝั่งรุ่นพี่ผมอะ
อ่า อ่า อ๋อ อ่า อ๋อที่เขาออกมาแฉโอเคโอเค
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดหลักฐานอะไรขนาดนั้นนะครับ
โอเคแต่
จนกระทั่งตอนเนี้ยหลายเพจละเขาเอาข้อมูลที่ทนายเขาแบบป้อนให้
อ่า อืม ตอนนี้พี่รู้สึกว่าเหมือนไปที่ช่องข่าวแล้วด้วยเรื่องราวนี้
ไทยรัฐแล้วครับไทยรัฐแล้วครับ
เออนั่นแหละเออก็คือตอนนี้ครับไปที่ช่องข่าวแล้วก็คือมีนักข่าวนะครับสื่อข่าวนะครับออกมาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับหลายสำนักรวมถึงช่องพี่ด้วยนะที่เรื่องนี้น่าจะเป็นอะไรที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับได้อย่างดีมาก
ผมไม่อยากให้เงียบพี่ผมพูดจริงๆผมไม่อยากให้เงียบ
ๆโอเค อ่า อืม
มันคือมันเงียบมาเป็นปีแล้วคดีไม่คืบอ่ะพี่ปีหนึ่งอ่ะเพิ่งจะมีกระแสใช่
โอเคโอเค อ่า
ซึ่งอันนี้ผมเกริ่นไว้ก่อนว่าอาจจะไปโหนกระแสด้วย
งั้นช่องพี่ทำก่อนโหนกระแส
<laughs> ครับ
<laughs> งั้นก็คือมีอะไรอยากเสริมอีกไหมว่ามาเลยครับ
มี เดี๋ยวอันนี้นะผมเสริมในก่อน
อ่า
ไม่ใช่ยูทูบเบอร์คนเดียวครับเป็นยูทูบเบอร์สาย Minecraft ชื่อน้องกรีนน้องกรีนนี่คือนามสมมตินะครับ
โอเค
ซึ่งผมก็รู้จัก แล้วน้องกรีนคนนี้เขาก็เป็นคนที่มีปัญหากับน้องผมเองครับก็คือเขาอยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยซึ่งผมไม่รู้ว่าจะโดนคดีอะไรไหมแต่การที่มีสื่อ
บอกเลยอ่า
ลามกในครอบครอง ก็น่าจะผมก็ไม่รู้อะแต่ผมอยากให้แบบ
อ่า
นั่นแหละครับเป็นไปตามกฎหมาย
รู้สึกว่ายูทูบเบอร์ช่องนี้จะมี subscribe ประมาณ2 ล้านกว่าใช่ไหม
2 ล้าน2 ล้านใช่
2 ล้านเอ้ยทำไมพี่รู้เยอะวะ
<laughs> ใช่พี่รู้เยอะมาก
<laughs> เอาพี่เป็นนักข่าวไงโอเค
อยากจะฝากน้องๆนะครับ
ครับผม
เยาวชนเลยที่ต่ำกว่า18หรือแม้กระทั่งที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ยังโดนหลอกได้เลย
อืม อ่า ใช
นะครับ
่ใช่
ฉะนั้นเราควรที่จะแบบ save ตัวเองนะครับคุณพลาดไปเนี่ยคุณโดนแบล็กเมย์แน่นอนครับอย่าไปคิดว่าแบบการที่ส่งรูปอะไรลับๆก็อันตรายใช่โลกโซเชียลอันตรายมากฉันก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีลูกหลานก็บอกลูกหลานท่านว่า
ครับ อย่า ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค
อย่าไปอะไรกับยูทูบเบอร์มากอ่ะคือแค่ดูไม่ใช่ว่าไปคลั่งไคล้พีกายขนาดนั้นอันนี้ผมขอเตือนเลยยูทูบเบอร์ก็มันก็มีดำนะครับ
อืม อ่า อ่า ใช่ ครับผม
มีขาวก็ต้องมีดำ
มีคนดีก็มีคนไม่ดี
ใช่ทุกสังคมเลยครับในทุกๆสังคม
ใช่ใช่ทุกวงการในทุกวงการฉะนั้น
ทุกวงการ
ควรจะ save บุตรหลานของท่านแล้วก็บุตรหลานของท่านเองก็ต้องมีปัญหาอะไรควรจะปรึกษาพ่อแม่หรือว่าผู้ปกครองโอเค
ซึ่งก็มันเป็นปัญหาทางโครงสร้างทางสังคม
สุดท้ายนี้ครับฝากช่องตัวเองหน่อยครับผม
ช่องผมก็ช่อง Minecraft ครับ
อ่า
5 ล้าน sub นะครับ KRK Channel
ครับผม ครับผมวันนี้ขอบคุณแชมป์ KRK มากครับผม
สวัสดีคร
โอเคั
บ
โอเคครับ bye นี่ก็คือเรื่องราวนะครับของนะครับยูทูบเบอร์นะครับที่ได้ล่อลวงเด็กอายุ 17 นะแล้วมีปัญหาบอกเลยว่าค่อนข้างหดหู่นะครับแต่มันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในสังคมนะครับคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงกับเรื่องนี้นะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ที่ใต้คลิปครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ bye บอกเลยว่ายังมีหลักฐานอะไรอีกเยอะนะรอดูว่าจะมีภาค 2 หรือเปล่าครับผม